อยุธยาพาทัวร์นะครับ EP นี้ก็ พามาชมวัดบ้านไร่นะครับ วิหารเทพวิทยาคมนะครับ
บูชาพระศรัทธาจากตรงนี้บูชาดอกไม้ธูปเทียนขอพรกับหลวงพ่อปู่ได้
มรดกทางวัฒนธรรมนะครับของหลวงพ่อคูณนะครับที่ตกทอดสู่
เราได้
เหล่าพุทธศาสนิก
ปิดทองบูชาดอกไม้ธูปเทียน
ชนนะครับ มาจนถึงปัจจุบันนะครับเคยมาเมื่อ 10-20 กว่าปีที่แล้วนะครับ
ขอพรกับหลวงพ่อ นะครับ นะครับ
แล้วก็
ถ่ายก่อนขึ้นชมค่ะกลับลงมาจะได้รับ
มารอบนี้น่าจะรอบที่ 3นะครับ
ได้นะคะอยากถ่ายเดี่ยวถ่ายคู่ถ่ายเป็นครอบครัวใหญ่ๆเราก็บริการถ่ายให้ค่ะคิดเป็นภาพแล้วไม่ได้คิดเป็นรายบุคคลนะคะ
รอบที่ 3หรือรอบที่ 4เนี่ย ไม่แน่ใจนะครับแต่ก่อนโซเชียล เรา
เราถ่ายจากสถานที่จริงเวลาจริงนะคะทุกท่าน
ยังไม่มีการเก็บภาพเก็บบรรยากาศนะครับ
action ไปตามใจชอบเลยนะคะกล้องของทางวัดถ่ายออกมาสวยงามชัดเจนนะคะท่านใดที่สนใจก็เดินเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่กล้องได้เลยค่ะ
มาครั้งไหนนะครับประทับใจทุกครั้งนะครับ วิหารเทพวิทยาคมนะครับ แหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมนะครับ ทางศาสนาและศิลปะนะครับอำเภอด่านขุนทดนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับนี่นะครับวิหารช้างนะครับ
สำหรับท่านใดที่จะร่วมทำบุญให้อาหารปลานะคะอยู่ทางด้านซ้ายมือของทุกท่านที่ชมวิหารกลับลงมาค่ะอยู่ในตู้สีทองนะคะอาหารปลาถุงละ10
สวยมากนะครับมา
บาทค่ะ แล้วเราก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ
ครั้งไหนก็ประทับใจทุกครั้งนะครับ
เชิญเลยค่ะ
นี่นะครับ เทพเจ้าแห่งผู้ให้นะครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาถึงใหม่นะคะ
ด่านขุนทดนะครับ
มีความประสงค์จะขึ้นชมวิหารก็เดินขึ้นได้เลยนะคะหรือสนใจอยากจะร่วมทำบุญถ่ายรูปก่อนขึ้นวิหารได้ค่ะใบใหญ่50ใบเล็ก30ค่ะมีทั้งแบบใส่กรอบไม่ใส่กรอบนะคะมีตัวอย่างให้ชมในศาลาเลยค่ะ
หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ พระเทพวิทยาคมนะครับนี่นะครับ ตำนานเทพเจ้าผู้ให้นะครับ ให้จนวาระสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมละเอียด รายละเอียดเพลินๆนะครับ ในวิหารแล้วก็ พิพิธภัณฑ์นะครับ ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับรำลึกถึงท่านนะครับ ให้จนวาระสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ
เราก็เลยโทร
ไม่ทันเลย เปิดใหม่พี่หน่อยนะเมื่อกี้พี่ถ่ายไม่ทัน โอเค บัวบูชาพระรัตนตรัยนะครับนี่ กำแพงสวยงามมากนะครับ สายทานแห่งปัญญานะครับ เคยมาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับ ความสวยความงามนะครับ กิจการฝาผนังนี่ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ รุกขเทวดานะครับ ปางต่างๆนะครับ ประตูธรรมนะครับนี่ เทพเจ้าด่านขุนทดนะครับท่านคือผู้ให้นะครับเนี่ย หลวงพ่อคูณ ให้จนวาระสุดท้ายนะครับ มัจฉาสุขสวัสดิ์นะครับ ประติมากรรมฝาผนังสวยงามมากนะครับ จากมุมบนชั้น2นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับเนี่ย เห็นไกลๆนะครับ ถ้าเข้าไปดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นรุกขเทวดาทั้งหลายนะครับเห็นไหมครับ นำพาแสงนะครับ พระตุกธาตุภิกขุนะครับเนี่ยครับ ดูรายละเอียดนะครับ สู่แดนสุขาวดีนะครับจงเป็นสุขเป็นสุขนะครับแผ่เมตตานะครับ
แม่บอกให้วิ่งดูคน
นะครับ เหมือนกับเราเดินขึ้นสวรรค์ทีละชั้นละชั้นครับ นะครับประติมากรรม สวยงามมากนะครับ ข้างล่างเป็นเมืองบาดาล ข้างล่าง จำได้ไหม จระเข้ เนาะ
ส่งให้เมื่อทุกรูปเด้อเดี๋ยวจะไปเลือกเอาไปให้เขาล่างให้ ก่อนอื่นต้องขอไปปรับแสงก่อน อ่ะแม่ทำอะไร ไปทางไหนปะ
รองเท้ามาด้านข้างครับด้านขวามือครับมีชั้นว่างอยู่นะครับสีแดงครับต่อไปขึ้นเลยครับรองเท้า คุณหมายครับเรียนเชิญครับด้าน ขวามือครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ หรือท่านใดจะสร้างพระองค์ใหญ่ครับไปซ้ายมือนะครับพระองค์ใหญ่ มีก้อนเงินก้อนทองครับเป็นทอง หลงชื่อพิมพ์แล้วครับเอาไว้ที่เดิมนะครับอันนี้เอากลับบ้านไม่ได้เพราะว่าต้องไปรอหล่อ และเป็นผงลูกโป่งครับสูง 27 เมตรหน้าตัก 19 เมตร ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ตอนนี้กำลังเริ่มขึ้น
นิ้วยักษ์เพียวหนูยักษ์ให้โชคกันนี่ลูก เนี่ยยักษ์ถวายโชค ไปป่ะ โอเคมาเรื่อยเลย ถ่ายเรื่อยแล้วเดินมาเลยแต่เจ้านี้อย่าออกจากกลุ่มหน่อยจะได้ถ่ายเรื่อยๆ มันก็ไม่บอก อย่าพึ่งนะจะถ่ายให้เห็นพญานาคนี้ด้วยมาเลย อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะ ไม่ หลังจากที่ท่านจากไปนะครับท่านมรณภาพนะครับ ละสังขารไปปี 2558 นะครับ เทพเจ้าผู้ให้นะครับ ปราชญ์ที่ราบสูงนะครับ พระเทพวิทยาคมนะครับ หรือ รู้จักกันในนามนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่นะครับ อำเภอด่านขุนทดนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ แม้ท่านจะละสังขารไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2558 นะครับ ญาติโยมนะครับ สาธารณชนทั้งหลายนะครับ ผู้เลื่อมใสศรัทธาท่านครับ ก็มาเยี่ยมมากราบไหว้ท่านมิขาดสายนะครับ